โอ้โห เอาละอ่าจังหวะนี้ก็มีก็มีดีอยู่นะมีดีอยู่แล้วก็ แล้วก็อยู่ในสมาธิดีผมชอบบรรยากาศที่มันอยู่ในสมาธิอยู่ในเรื่องอยู่ในตัวละครที่กำลังดำเนินไปอืม แล้วก็ เนี่ยผมชอบความเรียบง่ายแบบเนี้ย อืม ความเรียบง่ายของมันเนี่ยมันทำให้คนดูเนี่ย ดูแล้วรู้สึกสบาย ดูแล้วรู้สึกสบาย นะโอเคพูดต่อไป กรีน
เริ่มไหนครับ ใส่ที่เท่าไหร่
เจ็ดมั้ง
ครับ
จังหวะเปิดเพลง
เปิด เรากินพยักหน้าแล้วกันนะ กินกระดิ่งนิ้วสองทีก็เปิดเลย
ตอนตอนตอนที่วัน
โบระวัง
จะถอดผ้าพันคอค่ะ
ฮึ
คิดว่าไหม
เป่าเลย
ไอ้ตัวเนี้ยกัดกัดแทบขาเป็นรูเลย
ตอนเอาผ้าพันคอออกค่ะ
คืนคืน
ผ้าพันคอออกเออ
เอากินเป็นไงบ้างคิดถึงมากเลย สบายดีนะไม่ได้เจอตั้งนานคิดถึงมากเลยกินอะไรหรือยังเนี่ย
ยังเลยสั่งดี
โอ้น่ากินทั้งนั้นเลยเนี่ย
เนี่ยก็เพิ่ง
เนี่ยอาสั่งอาดูดู
เนี่ยเพิ่งกลับมาจากเมืองนอกมาจากลาสเวกัสเลยซื้อของมาฝาก
โอ้โห สวยมากเลยอะ
เนี่ยมันเป็นผ้าพันคอขนมิงประกอบด้วยเขาควาย อยากให้ว่านใส่อ่ะมันอุ่นมากเลยลองใส่ดูนะ
เฮ้ยขอบคุณขอบขอบคุณมากเลยนะ ขอบคุณมากเลย
ก็รู้ว่าว่านชอบก็เลยซื้อมา น่ารัก
เฮ้ยขอบคุณมากเลยนะ
ไม่พันพันคอด้วย
นี่น่ารักมากเลยอ่ะ
นะอุ่นมากเลย
เฮ้ยดีนะนี่น่ารักมากเลยขอบคุณมาก
ชอบใช่ไหม
น่ารักมากแหม
เอ้ย เดี๋ยวคนอื่นเข้า
เป็นยังไง เป็นยังไง ฮัลโหลติ๋ม จ้าทำงานอยู่ จ้า โอเคหนูก็เลิกแล้ว โอเคเออเอาเหรอเหรอจ้าโอเคงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันนะ จ้าจ้าจ้า วันมีงานอ่ะงานเข้า ก็เจ้านายโทรบอกว่าเนี่ยเฮ้ยไม่ไปโดนไล่ออกแน่ๆเลยก็ ขอโทษจริงนะว่ายังไม่ได้กินข้าวด้วยกันเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไปทำงานเถอะ
ก็ ยังไงหนูวันฝาก วันคอยซื้อให้ไว้ก่อนนะแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเราคุยกันแล้วกัน
อืมอืม
โอเคนะ
ได้
ขอโทษจริงนะที
ขอบใจนะที่ครั้งหนึ่งเธอเคยยอมฝืนใจ ตัวเอง ขอบใจนะฉันรู้ว่าเธอทำดีสุดแล้ว อย่างน้อยครั้งหนึ่ง ที่พยายามทุ่มเทอดทนให้กัน แค่นั้นก็ดีมากมาย
โอเคขอบคุณครับ
เหม็นเหม็นเนี่ย
<laughs> มีจังหวะเซอร์ไพรส์คนดูด้วย
สาวๆทำไมมันไม่มีวะ
แล้วมันมีไหมล่ะไอเนี่ยฮะ
ก็มันนิดเดียวเองอะ แล้วมันเจ็บไหมล่ะ
เอ้ามันเกิดการตบได้ไงอ่ะเพราะว่าอะไร
แซวกันครับแบบรักกัน
เอารักการตบ
ตบเลย
ตบ <laughs>
เอ้ย
อ่าคู่ต่อไป พริ้ง
เพลงของรอนก่อน
แปด จบแล้วอะ เรื่องรอ ใช่ใช่ ทำงานเหนื่อยมาก ไม่มีเวลาพัก เบื่อ คิดถึงแม่
พี่คะ
ครับครับ
พี่ใช่พี่รอน เอ เอฟ ห้า ป่ะคะ
อ๋อใช่ใช่ครับ
คือ
ครับผม
หนูอะค่ะเชียร์ให้พี่เชียร์พี่ตลอดเลย
อ๋อครับขอบคุณมากครับมาครับ
โหวตให้ด้วย <laughs> คือคือขอถ่ายรูปแป๊บนึงได้ปะคะ
อ๋อได้ได้ครับ
ขอถ่ายสองคนเลยได้ปะคะ
อ๋อ ได้ได้ได้โอเค
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ <laughs> อย่าเพิ่งไป
อ๋อ
คือกระเป๋าอะค่ะ
กระเป๋าอะครับ ทำไมครับ กระเป๋าทำไม
ขอได้ปะคะ
โอ้ย
คือแบบว่า
โอ้ยของเต็มกระเป๋าเลยครับ พี่จะเอาที่ไหนใส่
คือหนูอะค่ะ
อ๋อ
กำลังจะแอดมิชชั่นแล้วอะค่ะ แล้วแบบว่า
ครับ
คือเวลาแบบดูพี่รอนทีไรในทีวีแล้วมันรู้สึกมีกำลังใจทุกทีเลยอะค่ะ
โอ้โหขนาดนั้นเลยเหรอเนาะ
คือแบบ คืออยากขอไว้เป็นแรงบันดาลใจได้ไหมคะ
กระเป๋าเนี่ยครับ
ค่ะ คือช่วยเซ็นลายเซ็นให้ด้วยได้ไหม
พี่บอกว่าจะให้ เออมี มีถุงพลาสติกไหมงั้นแล้วพี่เอาของที่ไหนใส่อะเต็มของเต็มกระเป๋าเลย
อ่ะอ่ะอ่ะค่ะ พี่พี่ใส่ถุงพลาสติกก็ได้ค่ะ
โอเค เดี๋ยว เดี๋ยว อ่ะเดี๋ยวมุกอ่ะเดี๋ยวเซ็นเดี๋ยวเซ็นให้อ่ะอ่ะเดี๋ยว
ขอขอ ไอ วี สิบสองตรงนี้ด้วยนะคะ
อ๋อได้ได้ได้ครับจะไม่ให้พี่เก็บเลย โอเค ถ้าให้จะจะแอดมิชชั่นติดแน่ๆนะครับ
ตั้งใจค่ะ ถ้าได้ไปรับรองค่ะ
โอเคโอเค
เอาของใส่ก่อนไหมคะ
ทำนี่
นี่ค่ะ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับ ครับ ที่ดูน้อยไป น้อยจบตั้งนาน
โอเคขอบคุณครับ ขอถุง
จบแล้วยังไงจบไปตั้งนาน
พอแล้ว เดี๋ยวขอถุง ขอถุง ขอถุง ขอถุง
จริงเนี่ยนับแล้วเนี่ยตาเนี้ย
น่าสนใจ โบ โอ้ย โทรศัพท์อะพี่ เอาเพื่อนพี่โบก่อน
อืมมันอยู่ในบทต้องเปิดเอง
อะไร เฮ้ย อย่า